บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ EURUSD สกุลเงินของ EURUSD นั้นตลาดเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high โซนแนวต้านนั้นจะอยู่ที่โซนราคา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสามหกเก้า ถึง หนึ่งจุดหนึ่งสองสองสองศูนย์ กลยุทธ์ในการซื้อขายนั้นรอราคาวิ่งขึ้นทดสอบที่โซนแนวต้าน swing high เมื่อราคาวิ่งขึ้นทดสอบที่โซนแนวต้าน swing high แล้วรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ Sell ใน Time Frame เอช หนึ่ง มีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ Sell Sell กลับลงมาเก็บ ที พี ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สองสามเจ็ด ที พี ที่ สอง นั้นอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์เก้าห้าหกสอง Stop Loss นั้นอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งสองสี่หนึ่งแปด ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ EURUSD